มีสาวคนหนึ่งคุณผู้ชมคะเธอออกมาโพสต์คลิปนะคะบอกสเปคชายที่ชอบว่าเธอเนี่ยไม่ชอบหนุ่มเหนือนะไม่เอาชายคนอีสานนะเรื่องเนี่ยมันก็โป๊ะแตกเต็มๆเพราะว่าคนไปขุดไปคุยมาว่าเธอเองเนี่ยแหละค่ะที่เป็นคนอีสานนะคะเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นไวรัลที่คนเข้ามาดูเยอะมากๆแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าสาวคนนึงเนี่ยออกมาประกาศบอกว่าเธอเนี่ยไม่ต้องการผู้ชายจากภาคเหนือแล้วไม่ต้องการผู้ชายจากภาคอีสานซึ่งเขาบอกว่ามีภาระเยอะต้องส่งเงินให้ที่บ้านจนคนเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายแล้วก็ดันให้คลิปเนี่ยเนี่ยมียอดวิวไปกว่า สี่จุดห้า ล้านแล้วนะคะในคลิปดังกล่าวค่ะเธอบอกว่าผู้ชายที่มาจากภาคเหนือแล้วก็อีสานเนี่ยมีความคิดที่ว่าจะต้องหาเงินเลี้ยงดูพ่อแม่เธอก็เลยมองว่าถ้าจะเลี้ยงดูมันก็ได้เวลาเจ็บป่วยก็พาไปหาหมอแต่ให้มาส่งเงินเป็นเดือนๆให้มันก็ไม่ใช่เราก็มีครอบครัวของเราพ่อแม่เนี่ยก็ควรมีเงินเกษียณหรือถ้าไม่มีเนี่ยก็ไม่ควรจะมาลำบากเราเราเนี่ยจะไปเปิดร้านอาหารทำมาหากินจะแบบว่าให้ไปส่งให้บ่อยๆยิบยิบย่อยๆมันไม่ได้บางคนก็ภาระเยอะภาระเยอะมากเธอบอกแบบนี้นะคะแล้วก็บางคนเนี่ยมีลูกติดแบบก็ยิ่งไม่ชอบเข้าไปใหญ่เลยเธอก็ออกมาระบายแบบนี้ค่ะอีกทั้งมีอีกคลิปหนึ่งนะคะที่เธอบอกว่าถ้าอยากจะมาจีบเธอเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความคิดคือถ้าทางที่ดีเนี่ยเป็นคนต่างประเทศก็ได้เธอไม่ชอบวัฒนธรรมอีสานเท่าไหร่ไม่ชอบอย่างเงี้ยนะคะเพราะ เหมือนวัฒนธรรมอีสานเนี่ยปลูกฝังว่าเงินเดือนจะต้องให้พ่อแม่เพื่อที่จะให้พ่อแม่เนี่ยเอาไปพูดกับป้าข้างบ้านบอกว่าเนี่ยได้เงินจากลูกเท่านั้นนะเท่านี้นะเรารู้สึกว่าอะไรกันนี่เราออกมาจากบ้านข้าวก็ไม่ได้กินจากพ่อจากแม่ซื้อกินเองไม่ได้กะว่าจะเอาเงินแบบเอาทรัพย์สมบัติอะไรจากท่านอยู่แล้วคือก็มาสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นของตัวเองแน่นอนว่าหลายๆคนที่เห็นทัศนคติของเธอแล้วเนี่ยก็เข้ามาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ายินดีและยินดีกับหนุ่มภาคเหนือแล้วก็หนุ่มภาคอีสานด้วยที่จะหลุดพ้นสเปคของสาวรายดังกล่าวส่วนหนุ่มภาคกลางกับภาคใต้เนี่ยอาจจะต้องเตรียมใจรอเอาไว้นะเพราะว่าเป็นความจริงที่พ่อแม่ควรมีเงินหลังเกษียณเพื่อไม่ให้ลำบากลูกในบั้นปลายแต่การที่มีภาระและต้องส่งเงินให้พ่อแม่เนี่ยมันแย่ตรงไหนหรอคือการที่ส่งเงินให้พ่อแม่มันแย่หรอในขณะที่บางคนค่ะถึงกับไปสืบตามจนรู้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่พูดสาวคนดังกล่าวเนี่ยเธอเป็นคนอีสานด้วยเหมือนกันค่ะอย่างไรก็ตามนะคะพบว่าตอนนี้ช่อง TikTok ของเธอคลิปของเธอถูกปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็มีคนดูดคลิปทันแล้วก็เอามาอัปโหลดใหม่นะคะแล้วก็มีเหมือนกันแนบเรซูเม่ไม่ให้เห็นหน้าตรงๆด้วยเพราะว่ากลัวว่าเออเดี๋ยวเธอจะอายแล้วเธอจะขายขี้หน้าค่ะผู้ชมคะถึงบอกนะคะเวลาพูดอะไรลงในโซเชียลเนี่ยคิดให้ดีๆก่อนพูดค่ะแม้ว่าใจเราอะลึกๆแล้วอาจจะไม่ชอบแบบนี้อย่างที่เราพูดออกไปเนี่ยก็ได้แต่เวลาพูดออกไปในโซเชียลเนี่ยมันไม่แบบไม่โอเคที่ต้องมาพูดเรื่องจริงขนาดนี้นะคะมันก็เลยกลายเป็นดาบสองคมทำให้ตัวเองเนี่ยเรียกได้ว่ายังไงอะมันกลายเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเห็นแล้วก็วิจารณ์เธอแบบนี้นี่แหละค่ะ สาวกสัตว์ห้ามพลาดค่ะ ได้เวลาระเบิดความมันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะ พบกับเพชรไอดอลนะคะคุณผู้ชมขาทั่วฟ้าเมืองไทยเลยไม่ว่าจะเป็นน้องจุ้มเหม่งมีอะไรจากบ้าน Japan and Friends ค่ะ น้องโอลาฟ น้องบ้าจ่าง น้องเปียกจากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์นะคะ น้องวอลแวร์เป็ดมีผมค่ะ รวมทั้งโชว์พิเศษจากคุณตรีชัยนรงค์นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง มาร้องเพลงให้กับเราในงานด้วยค่ะ บอกได้คำเดียวว่าพลาดไม่ได้ค่ะ ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะสำหรับงาน Pet in Wonderland สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตชั้น สี่ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ เวลาตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกากันเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ